สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีตุลและลัคนาตุลสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับค่าต้องการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างตรงนี้ครับ ที่ผมชี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษ จะมีโปรโมชั่นในเดือนพฤศจิกายน คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ วันที่ 10 พฤศจิกายนเป็นวัน deadline แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์และให้ความรู้วงเล็บเชิงอธิบายส่วนใหญ่ ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตา ซึ่งกลับมาแล้วนะครับ เป็นด้านของผู้ช่วยเหลือผู้สนับสนุนบ้างนะครับ ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าภพสุภะนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลย ตามจริงเนี่ยภพ เนี่ยเราเคยคือตามจริงซีรีส์พวกเนี้ยเราเคยทำมา หลายซีรีส์แล้วนะหลายครั้งแล้วนะซ้ำแล้วซ้ำอีก อันนี้น่าจะเป็นรอบที่3ได้แล้วนะครับ แต่ว่า ก็บอกไว้ว่าก็จะทำมาเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ คิดอะไรได้ก็พูดไป พูดสิ่งใหม่ๆ พยายามจะพูดสิ่งใหม่ๆ เพราะว่าบางคนเขาเคยดูมาแล้ว เคยฟังมาแล้ว ก็จะเบื่อได้ ดังนั้นเนี่ยก็จะพูดเรื่องใหม่ เป็นการอัปเดตใหม่ๆ หรือเป็นการทบทวนสิ่งเก่าๆด้วยนะครับ จุดกำเนิดตนุราศีตุลทางทิศใต้และ ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีตุลตรงนี้ มีการจัดเดี๋ยวผมจะจัดหนักให้คนราศีตุลนิดนึงนะ เพราะว่า คือไม่ใช่อะไรหรอก คุณเนี่ยเป็นคนที่ดีเกินไป เราควรจะเดี๋ยวผมจะมาจัดหนักให้พวกคุณว่า คือต้องเปลี่ยนความคิดและ mindset ใหม่นะครับ ต้องบอกไว้ว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมหวังดีจริงๆที่อยากจะ ให้กับ ทุกๆคนเข้าใจอย่างถูกต้องและถูกทาง ไม่อยากให้ทุกคนหลงผิดไปกับสิ่งต่างๆที่คิดว่ามันถูกต้องแต่ตามจริงไม่ใช่ครับมันผิดเขาเรียกว่าคุณกำลังหลงทางผิดทางนะครับเข้าใจผิดว่าสิ่งนั้นคือถูกแต่ตามจริงมันผิดครับเรียกว่าอวิชชานะครับ ทุกอย่างเป็นอวิชชาการเกิดของมนุษย์การเกิดทุกสิ่งทุกอย่างบนจักรวาลนี้คืออวิชชา ไม่ใช่ไสยศาสตร์ไสยศาสตร์คือมนต์ดำคือสิ่งไม่ดีถูกไหมครับคือศาสตร์คือ พวกอวิชชาหรือไสยศาสตร์มันคือศาสตร์แห่งการหลับไหลสิ่งที่การที่แบบว่าไม่ใช่การตื่นรู้ในทางพุทธศาสนานั่นแหละเขาเรียกว่าตรงข้ามกับพุทธศาสตร์นะครับไสยศาสตร์ตรงข้ามกับพุทธศาสตร์คือศาสตร์แห่งการหลับไหลศาสตร์แห่งการหลงผิดนะครับอวิชชาก็เป็นการหลงผิดเหมือนกันคืออวิชชาตัวนี้มันแปลว่าความไม่รู้เนาะหรือเขาเรียกว่าบางคนจะเรียกว่าความโง่เขลาแต่ผมไม่อยากแปลว่าความโง่เขลาเพราะคนทุกคนไม่รู้ก็คือไม่รู้แต่จะบอกว่าคนไม่รู้แล้วโง่ไม่ใช่เพราะคนเราอ่ะ คำว่าโง่หมายความว่ารู้แล้วแต่ยังทำเนี่ยคือโง่แต่ถ้าเผื่อไม่รู้ไม่ได้แปลว่าโง่นะ ไม่รู้ไม่ได้แปลว่าโง่ไม่รู้คือไม่รู้ แต่คนที่รู้แล้วแต่ยังทำนั่นแหละคือคนที่โง่โอเคอันนี้ผมจะตัดสินคนแบบนี้แต่จะไม่ตัดสินว่าคนไม่รู้คือคนโง่เนาะ มันเป็นการตั้งศาลเตี้ยตัดสินคนอื่นเกินไปแล้วคำว่าโง่มันเหมือนมินเมกับคำว่าด่าด้วยเนาะดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ใช้พร่ำเพรื่อแล้วก็ไม่ใช้กับคนส่วนใหญ่ด้วยเราจะใช้กับคนส่วนน้อยที่มันเกินจริงแบบเกินเยียวยาอะไรประมาณเนี้ย รู้ว่าผิดก็ยังทำเนี่ยพวกเนี้ยคือโง่อันเนี้ยคือใช่เลยมันควรตอกย้ำว่าโง่จริงๆนะครับ เราก็ไม่อยากด่าใครโง่แบบ มันเป็นคำด่าไงเราไม่อยากพูดให้ใครเนาะก็เอาเป็นว่า คือเขาจะบอกว่าเราดีนักหรือไงจะไปด่าคนอื่นโง่อย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นเนาะดังนั้นเราจะบอกว่าไม่รู้คือไม่รู้แต่จะไม่ด่าว่าโง่อ่ะทีนี้เรามาดูกันอย่างนี้ครับ จุดกำเนิดของภพที่ตั้งภพสุภะเนี่ยนะครับเราดูที่จุดกำเนิดก่อนเนาะแล้วนับไป9ราศีนะครับคือภพสุภะนับตัวเองด้วยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ภพสุภะจะเป็นราศีมิถุนเป็นราศีที่เป็นธาตุลมปลายธาตุนะครับของคุณเป็นธาตุลมต้นธาตุเรียกว่าตรีโกณธาตุแต่เป็นตรีโกณหลังนะดาวเกษตรคือดาวพุธนะครับ ดาวพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสารการพูดคุยการเจรจาการเข้าสังคมการสื่อสารการเซ็นสัญญานะครับ ราศีมิถุนก็จะตรงกับตรงนั้น ทีนี้ คนตนเนี่ยต้องเข้าใจอย่างนี้ว่า สุภะแปลว่าอะไรบ้างนะครับสุภะเนี่ยมันจะหมายถึงมันครอบคลุมเยอะมากเลยอะสุภะเราต้องทำความเข้าใจทีละเรื่องเลยสุภะแปลว่าอะไรก่อน สุภะเนี่ยแปลว่าดีงามนะครับก็คือความสวยงามดีงามเจริญงอกงามอะไรประมาณนี้ครับ เคยได้ยินคำว่าสุภมงคลไหมครับสุภมงคลสุภลาลัยสุภชัยสุภเลิกอะไรแบบนี้คือเลิกแห่งความดีงาม สุภชัยคือชัยชนะแห่งความสวยงามอะไรเงี้ยคือหมายถึงว่าเข้าเส้นชัยด้วยความสง่างามอะไรประมาณเนี้ยนั่นแหละสุภชัยเนาะอะไรแบบเนี้ยคือ สุภลาลัยเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นสถานที่ที่มันสวยงามอะไรประมาณเนี้ยเหมือนกับคำว่า อะไรนะ ในทางทิเบตมันจะมีที่ดินแดนหนึ่งที่เป็นดินแดนที่แบบสวยงามเรียกว่า ซัมอะไรนะ ซัมบาลาอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะเนาะมันอ่านยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันประมาณนั้น ต่อไปนะครับเรามาดู เรื่องของคนบ้างภพสุภาพเป็นคนคนเนี่ยจะหมายถึงผู้ช่วยเหลือผู้สนับสนุน หัวหน้าเจ้านาย ลูกค้านะครับ พวกนี้คือผู้เป็นตำแหน่งของคน แล้วก็จะหมายถึงความสุขความเจริญความก้าวหน้าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับ มันคือสิ่งที่หมายถึงความเจริญทั้งหมด สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นแล้วดีในชีวิตเราทั้งหมดเนี่ยลงภพสุภะหมดเลย นะครับ ถ้าไม่ดีทั้งหมดก็ลงภพ มรณะคือความสูญเสียเสียหายโศกเศร้าไม่ได้ดั่งใจเนาะ ทีนี้มันจะมีอีกภพหนึ่งที่คนหลายคนมักจะใช้ผิดกันก็คือภพปุตตะ ซึ่งเป็นหมายถึงการตรีโกณหน้า อันนี้คือตรีโกณหลังเนาะ อันนี้คือการตรีโกณหน้าจะเป็นรูปสามเหลี่ยมชี้ลงอย่างนี้ เรียกว่าตรีโกณธาตุลมนะครับ ปุตตะตัวนี้หมายถึงสิ่งใหม่ๆเรื่อยๆ การเริ่มต้น อะไรที่เริ่มต้นแล้วได้ดีสม ดั่งใจเนี่ยมันคือปุตตะ หมายถึงความสมหวัง คำว่าสมหวังอย่างเช่น เราเป็นผู้ชายไปจีบผู้หญิงแล้วเขาเล่นด้วยอ่ะเขาตอบรับกลับมาว่าจีบติดเนี่ยนั่นแหละนี่ก็คือความสมหวังก็คือปุตตะ แต่พออยู่ไปอยู่มาโอเค มันใช้ได้แฮะแต่งงานขั้นแต่งงานกัน แต่งงานกันมีความสุขใช้ชีวิตครองเรือนกันไป ก็คือภพสุภะนี่คือความสุขที่แท้จริงไหมครับว่าสุขจากสิ่งที่เป็นเนื้อแท้จริงๆในจุดนั้นมันคือภพสุภะแต่ปุตตะมันคือฉาบฉวย เช่น ฉันอยากได้ iPhone 16ไปซื้อมาฉันได้ละเป็นปุตตะเข้าใจได้ยังแต่ถ้าใช้ไปแล้วเอ้ยดีแฮะรุ่นนี้ฉันจะใช้รุ่นเนี้ยต่อไปหมายความว่าฉันจะใช้แบรนด์นี้แหละต่อไปฉันรักแบรนด์นี้ภพสุภะ ไม่ได้หมายถึงโฆษณา iPhone นะครับที่พูดเนี่ย เพราะใช้ Android อยู่ไม่ใช้ iPhone ครับ ไม่ใช้ iOS นะครับ อันนี้แล้วแต่คน ไม่บูลลี่ใครแล้วก็ไม่ได้ คืออะไรไม่ได้สนใจว่าใครจะใช้อะไร คือเราสนใจใช้อันนี้แต่ใครจะใช้อะไรก็มันเรื่องของเขาเพราะว่าเงินของเขาเนาะ เราไม่ได้สนใจว่า คือไม่ได้ว่าใครด้วยว่าจะใช้อะไรนะครับแต่แค่บอกเฉยๆว่าใช้ Android ครับไม่ใช้ iOS คือด้วยความไม่ถูกจริตเนี่ยนะครับมันแล้วแต่เนาะแล้วแต่คนนะครับอันนี้ไม่ว่ากันเพราะว่ามันก็มีแค่2ค่าย ตอนนี้หัวเว่ยกำลังทำ หรือหัวเว่ยเนี่ยนะครับกำลังทำ แบรนด์ Harmony ขึ้นมาก็ขอให้มันสำเร็จเร็วๆเนาะจะได้เป็นอีกแบรนด์หนึ่งให้เราสามารถเลือกได้อีกอย่างหนึ่งเพิ่มขึ้นมาเป็นคือไม่อยากให้มันผูกขาดอะเพราะ2แบรนด์นี้ผูกขาดถูกปะคือ Android กับ iOS แต่ว่า Android มันยังมีหลายเจ้าแต่ iOS เนี่ยผูกขาดจริงๆนะครับแต่ว่าอย่างน้อยมันยังมีแค่2อ่ะมันน้อยอ่ะอยากให้มีอีกหนึ่งอย่างน้อยมีอีกหนึ่งเป็น3อ่ะกำลังดีเพราะอย่างน้อยมันจะมีการแข่งขันกันคนที่ได้ก็คือผู้บริโภค เนาะ เราก็จะได้เฮ้ยมันอาจจะมีอะไรอัปเดตที่แบบดีกว่า2ระบบนี้ก็ได้เป็นอะไรที่แบบ โดดเด่นขึ้นมาเลยก้าวหน้าพัฒนาไปอีกไกลเลยอย่างเงี้ยมันจะได้แข่งกันพัฒนา คนที่ได้ก็มีแต่พวกเรานี่แหละคือผู้บริโภคนั่นเองเนาะก็อยากให้หัวเว่ยทำเร็วๆแล้วก็พัฒนาเร็วๆแล้วก็ให้มันเจริญก้าวหน้าไปเร็วๆเนาะ มีใครแอนตี้ แบรนด์ China บ้างนะครับคือผมอยากจะบอกว่าอย่าไปแบนเลยทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ไม่มีมิตรหรือศัตรูอย่างถาวรหรอกครับคนเราอ่ะปากบอกว่าไม่ชอบเขาแต่เราก็ยังใช้ของเขาเหมือนเดิมเหมือนสมัยก่อนที่บอกว่าคือเราจะขยะแขยงแบรนด์ Made in China มากเลยสมัยก่อนเนาะเพราะว่ามันห่วยเป็นการก๊อปปี้ไม่มีการแบบคิดเป็นของตัวเองเลยมีแต่การก๊อปปี้ออกมา แล้วก็ของแบรนด์ถูกๆบ้านๆเบเบราคาถูกๆอย่างเงี้ยเราใช้ไปก็ไม่โอ้ย คือได้แต่หน้าฟังก์ชันไม่ให้เนาะเราก็จะแบรนด์ Made in China กันแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาไปไกลแล้วก็ประเทศเขาเจริญก้าวหน้าไปมากกว่าเราไม่รู้กี่เท่าด้วยดังนั้นเนี่ยไอ้ไม่ได้จะมาอวยจีนนะแต่แค่บอกว่าเราควรจะเปิดใจรับทุกอย่างไม่มีสิ่งใดที่เป็นศัตรูและเป็นมิตรของเราอย่างถาวรบางคนปากบอกว่าไม่ชอบแต่ก็ยังใช้อยู่เลยแบรนด์เขาอะหรือไม่ก็ทุกอย่างมันต้องมี Made in China ในชีวิตเราอะเข้าใจป่ะครับดังนั้นเราพูดไม่ได้หรอกว่าเราจะเกลียดเขาแล้วเราไม่ใช้ของเขาไม่จริง รับรองว่าเราต้องกลืนน้ำลายตัวเองแน่ๆเพราะว่า คือสินค้าจีนคือสินค้าโลก เนาะประมาณนี้เราไม่ใช้ไม่ได้หรอกนะครับ ไม่เกาหลีญี่ปุ่น ไม่มีใครผลิตคือแทบจะไม่มีผลิต อะไรที่แบบเป็นในต่างประเทศได้ใช้แล้วนะมีแต่ประเทศจีนเท่านั้นที่ใช้ที่ผลิตเนาะหรืออินเดียอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆเริ่มมาแล้วอินเดียดังนั้นเนี่ยเราก็ยังต้องใช้ของจีนอยู่เป็นเรื่องจริงที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ อ่ะต่อไป สุภะเนี่ยมันจะหมายถึงการดึงเราขึ้นผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเราแต่ปุตตะจะมีอำนาจน้อยกว่าเราอย่าลืมว่าถ้าไม่มีสุภะเรามีแต่ปุตตะกับตนุคือเราอะเราจะต้องใช้แรงพยายามสูงมากๆถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จแต่ถ้าเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเรามีผู้ช่วยเหลือนะ มันสำเร็จอย่างน้อยครึ่งหนึ่งแล้วนะแต่มันจะสำเร็จต่อไปหรือเปล่ามันก็ว่าไปคืออย่างนี้ครับอย่างเช่นธุรกิจหนึ่งที่เกิดขึ้นมาโดยที่เราต้องอาศัยลูกค้าในการซื้อของเราแต่ถ้าลูกค้าไม่มี วันที่ไม่มีลูกค้าเราเจ๊งแน่ๆถูกปะ ถ้าเรามีแต่ผู้ผลิตให้เรา มีแต่ผู้ผลิตเนี่ยปุตตะคือผู้ผลิตให้เรา แต่คนที่ซื้อของเราคือลูกค้าเราไม่มีลูกค้าเรามีแต่ผู้ผลิตมันก็ซื้อมาก็ซื้อกันอยู่2คนเนี่ยเราก็มีแต่เรื่องจ่ายกระจายอันนี้ก็ได้แต่เราก็มีแต่จ่าย อันนี้ไม่มี เราก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ครบขามันก็จะไม่เป็นการตรีโกณธาตุเห็นไหมครับเราก็จะไม่เกิดผลที่ดีแต่จริงขาด ด้านใดด้านหนึ่งไปไม่ได้หรอกแต่หมายความว่าถ้าจะให้ขาด ขาดอันนี้ไม่ได้นะเพราะอย่างน้อยเราผลิตเองก็ได้ บางอย่างนะเราผลิตเองได้ไม่จำเป็นต้องมีปุตตะก็ได้นะครับไม่มีลูกน้องก็ไม่เป็นไรแต่เราต้องมีหัวหน้าเพราะเราไปใหม่ๆไปเริ่มต้นหนึ่งใหม่อ่ะเราก็ไม่มีลูกน้องถูกปะเราก็มีแต่หัวหน้าเราดังนั้นหัวหน้าก็คือผู้ที่ช่วยเหลือเราอย่าลืมว่าเขาผ่านประสบการณ์มาก่อนเราเขาเคยอยู่ในจุดที่เป็นลูกน้องเหมือนเราอย่างมาก่อนดังนั้นเนี่ยเขาย่อมมีประสบการณ์เราก็ต้องปรึกษาเขาและคอยให้เขาสนับสนุน support เราเราก็ต้องทำดีกับเขาไว้เพื่อให้ เรามีผู้ช่วยเหลือจำไว้ว่าสิ่งแรกที่เราจะไปต่อในธุรกิจหรืองานได้ทุกอย่างนะครับที่ คืองานก็คือการปฏิสัมพันธ์กันเราไม่มีคือถ้าเราทำคนเดียวมันไม่ใช่งานนะอย่างเช่นปลูกผักกินเองมันไม่ใช่งานนะครับมันไม่ใช่งานหมายถึงงานที่ได้เงินน่ะไม่ใช่ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องมีผู้ช่วยเหลือผู้สนับสนุนไม่งั้นเราไปไม่รอดไม่รอดแน่ๆตายแน่ๆนะครับเรียกว่าเจ๊งเนาะทีนี้ ภพสุภะเนี่ยผมอยากจะพูดว่าเรื่องของการทำบุญบ้างอย่างที่ผมบอกว่าผมจะมาจัดหนักให้คนตุลเนี่ย คนตุลเนี่ยเป็นคนใจดีมีเมตตาอ่อนน้อมแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ มากๆเป็นคนที่น่าคบคนหนึ่งเพราะว่าคนตุลเนี่ยเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีพูดง่ายๆว่าไม่มาอวยแต่พูดความจริงจากสิ่งที่เห็นนะครับเพราะพี่ชายผมก็เกิดลัคนาตุลเหมือนกัน ทีนี้ แต่มันมีอย่างหนึ่งที่คนตุลเนี่ยจะต้องพึงระวังเอาไว้มากๆก็คือคน เพราะคุณเนี่ยไม่มีความระแวงหรือไม่มีความหรือระแวงน้อยอ่ะ คือขนาดพี่ชายผมยังมีดาวเสาร์กุมลักอ่ะคือเป็นคนที่ขี้ระแวงนะ แต่ก็ มักจะมีปัญหากับชาวบ้านเหมือนกันคือหมายตอนแรกๆก็คบกันไปแต่สักพักก็จะมีปัญหากับชาวบ้านตลอดเลยเพราะอะไรสาชาอริครับ ต้องดูที่ดาวพฤหัสบดีว่ามันเป็นอะไรมันยังไงถ้ามันเสียในดวงชะตาเนี่ย ทุกคนจะเป็นศัตรูกับเราหมดเลยนะครับคนที่เข้ามาคนที่ปฏิสัมพันธ์จะเป็นศัตรูกับเราหมดเลย เพื่อหมายถึงสังคมกับเพื่อนนะครับนอกนั้นไม่เกี่ยวนะญาติไม่เกี่ยว คู่ครองไม่เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวแต่มีแต่คนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นศัตรูกับเราหมดเลยดังนั้นเนี่ยต้องพึงระวังเราต้องดูดวงชะตาก่อนว่าดาวพฤหัสบดีในดวงชะตาของเราเนี่ยดีหรือว่าเสียถ้าดีแปลว่าสังคมยังให้เราบ้างแต่ถ้าเสียเนี่ยโอ้มีแต่ให้กับให้เราให้อย่างเดียวเลยครับ คือ ต้องไปเรียนกับลิซ่าเนาะจะได้ให้ให้ให้นะครับมีแต่ให้กับให้อย่างเดียวนะครับมันก็เลยหยอกหยอกสุดท้ายมันก็เลยมีแต่เสียดังนั้นเนี่ย เราต้องพึงระวังตัวเองมากๆคนตุลอย่าใช้ชีวิตแบบประมาทประมาทหมายถึงคุณเนี่ยไว้ใจคนมากเกินไปสุดท้ายคุณโดนเอาเปรียบการเอาเปรียบครั้งแรกไม่เป็นไรเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้ make friend นะเนาะมีเพื่อนแล้วก็เสียบ้างก็ไม่เป็นไรหรอกนะอย่าคิดมากแต่ถ้ามันมากจนเกินไปถ้ามันซ้ำแล้วซ้ำอีกหรือได้คนอื่นเขาได้ใจอะครับเขาก็จะเอาหนักเลยเอาใหญ่เลยไอ้เราก็เสียเปรียบตลอดกาล ไม่ได้แล้วนะ มันไม่ใช่แล้วนะเนาะอันนี้เราก็ต้องพึงระมัดระวังตัวเองแล้วก็อย่าไปให้ใครจนแบบเฮ้ยเราไม่ใช่ติดหนี้ค้างหนี้เขามาแต่ชาติปางไหนต้องมาชดใช้คืนอ่ะมันไม่ใช่ดังนั้นเราก็ควรจะคิดดีๆ บางคนถือว่า ช่างมันเถอะอย่าคิดมากทำบุญทำทานไป คือการทำบุญนะครับบอกไว้เลยนะ คือ คนไทยเราอะเข้าใจผิดกันผมก็เคยคิดนะทำบุญก็ทำบุญนั่นแหละอย่าคิดมากทำก็คือทำทำอะไรมันก็ดีหมดนั่นแหละบุญเนี่ยไม่ใช่ครับ คือมาตกผลึกแล้วก็มาฟัง ทำเนี่ยมันไม่ใช่การทำบุญที่ถูกต้องคือทำด้วยจิตเป็นกุศลทำด้วยจิตใจที่เบิกบานแจ่มใสการทำบุญควรทำตั้งแต่ตอนที่ตัวเองมีอย่าทำตอนที่ตัวเองดวงตกอย่างเดียวบางคนนี่ดวงตกทำเก่งจังเลยแต่ไอตอนดีไม่เคยทำอะครับเพราะว่าอะไรไม่เคยถึงนึกถึงบุญเลยบุญหน้าตาเป็นไงฉันจำไม่ได้ละแต่ตอนทุกข์เนี่ยนับ คือแทบจะกราบการบุญให้มาช่วยอ่ะนั่นแหละคือนึกถึงหน้าบุญโอ้ยนึกถึงแบบเป็นตัวเป็นตนชัดเจนมากเลยบางคนเป็นแบบนี้คืออยากให้พวกคุณเนี่ยเข้าใจผิดเข้าใจให้ถูกทางกันด้วยว่าการทำบุญคือคน ควรจะต้องทำตอนที่เรากำลังดี ยิ่งดีเท่าไหร่ยิ่งต้องทำบุญเจียดไปทำบุญเลยครับเพราะมันคือทำด้วยจิตกุศลทำแล้วรู้สึกเบิกบานใจเพราะมีแต่เรื่องดีๆเราทำดีมันก็คือให้เสียสละไปแล้วคนอื่นได้รับมันก็ดีไปด้วยเป็นการเผยแผ่พลังงานบุญที่ดีไปด้วย เขาเรียกว่าพลังงานดีๆไปด้วยเป็นการให้ แต่การที่เราไปทำตอนไม่ดวงไม่ดีครับหงุดหงิดงุนง่านเอาไปทำบุญใช้จะได้บุญอาจติดลบในใจคิดโลภอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นโลภอยากจะแบบเรามีปัญหาตรงนี้ฉันอยากจะหลุดปัญหาตรงนี้มีแต่ความอยากได้อยากมีอยากเป็นสุดท้ายมันก็คือความโลภการทำบุญแบบโลภมันก็จะได้บาปมาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยหรือทำแล้วตัวเองเดือดร้อนเนี่ยได้บาปมาด้วยดังนั้นเนี่ยกรุณาตื่นครับ ตื่นสักที ให้ทำบุญด้วยจิตเป็นกุศลตอนที่ เราจิตไม่ดีก็ทำได้แต่ว่ามันจะได้บาปมาด้วยอันนี้ก็ต้องพึงระวังเอาไว้มากๆควรจะต้องทำดีมากๆตอนที่ เรา มีความสุขยิ่งมีความสุขยิ่งไปทำบุญยิ่งดีนะครับอย่างวันเกิดอ่ะโอเคไม่มีเรื่องอะไรนะแต่เราอยากไปทำอันนี้มันก็คือเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะครับแต่ไม่จำเป็นต้องทำแต่วันเกิดทำทุกวันก็ได้หมดขอแค่วันที่เป็นวันดีของเราอะเรารู้สึกดีอะทำเลย นะครับนั่นน่ะคือถูกต้องนะครับ ทำแล้วไม่เดือดร้อนคือสิ่งที่ถูกต้องนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ